วันนี้วันที่ 26 เมษายน 65 นะครับ มาไหว้พระที่วัดศรีอุโมงค์คำจังหวัดพะเยาครับ จะมีวิหารพระเจ้าทันใจด้วยนะครับ วัดศรีอุโมงค์คำนี้ตั้งอยู่ในตัวเมืองพะเยาเลยนะครับ เป็นอีกวัดที่เมื่อท่านมาถึงเมืองพะเยาแล้วต้องมาไหว้พระนะครับ สวัสดีครับ